พาไปรู้จัก หลิง-ยุพารัตน์ ชฤทธิ์ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าสาวหล่อหน้าใส แห่งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุณฑริกยอดมน จังหวัดอุบลราชธานี ขวัญใจโซเชียลที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้ หลิง-ยุพารัตน์ ชฤทธิ์ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหน้าหวานสุดเท่ แห่งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุณฑริกยอดมน จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าของช่อง ติ๊กต็อก ที่มีผู้ติดตามมากกว่า แปดแสน คน โดยหลิงเริ่มเป็นที่รู้จักจากการถ่ายทอดชีวิตประจำวันของเธอในการทำหน้าที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ทั้งพาไปชมความงามที่ช่องตาอู และสถานที่ต่างๆ ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุณฑริกยอดมน และยังให้แฟนคลับได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ ผ่านความเป็นกันเองที่น่ารัก ทำให้ชาวเน็ตหลายคนตกหลุมรักในความน่าใสเป็นกันเองของเธอ ซึ่งนอกจากช่อง ติ๊กต็อก ของเธอจะมีผู้ติดตามมากกว่า แปดแสน คนแล้ว เธอยังมีผู้ติดตามใน เฟซบุ๊ก อีกกว่า ห้าหมื่น คนด้วย เรียกว่านาทีนี้เธอฮอตจริงๆ จนทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนพากันแวะเวียนไปหาเธอถึงที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุณฑริกยอดมนเลยทีเดียว